สวัสดีค่ะนักเรียนคะสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มาทำความรู้จักกับบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 3 และชุดที่ 4 นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำนะคะ คำว่าซัดนะคะซออะดอซัดนะคะ มันเป็นสระอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกดเราจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศทันทีนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะซออะดอซัดเวลาเราสะกดนะคะ เราก็ออกเสียงอะเหมือนเดิมนะคะ แต่เวลาเราเขียนนะคะ เราจะให้มันอยู่ในรูปของไม้หันอากาศนะคะ คำต่อไป ซออิงอซิง ไม้เอกซิ่งนะคะ นักเรียนสะกดแบบนี้นะคะ ไปจนถึงคำสุดท้ายทั้งสองชุดเลย เหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียน อัดคลิปนะคะ ส่งคุณครูเหมือนเดิมนะ เมื่ออ่านคล่องแล้วนะคะ ฝึกอ่านสัก 2-3 รอบก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยอัดคลิปนะ สำหรับนักเรียนที่อัดคลิปส่งมาในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เก่งมากเลยนะคะ คุณครูขอชื่นชมค่ะ ในใบงานนะคะ ใบงานสัปดาห์นี้นะคะ จะมี คำที่แจกลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาให้นักเรียนเขียนคำให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเป็นการแจกลูกมาแล้วซออิงอซิงไม้เอกซิ่งนะคะ เราก็เอามาเขียนนะคะคำว่าซิ่งให้ถูกต้องนะคะ ตัวอย่างตัวที่สองนะคะตออะตะกอเอียบอเกียบ เขียนรวมกันว่าตะเกียบนะคะ นักเรียนก็เขียนมาให้ครบเลย นะคะ เขียนคำให้ถูกต้องนะใบงานสัปดาห์นี้ง่าย ๆนะคะ สัปดาห์นี้วิชาภาษาไทยก็มีแค่นี้นะ สวัสดีค่ะ